อ่า
ความเป็นมอญสัญลักษณ์ก็คืออะไรครับ
หงส์
นี่
สุพรรณหงส์
เสาหงส์ วัตถุมงคลเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน
ครับ
หนึ่งคือพญาครุฑ
อืม
สองคือหมูทองแดง
เคลมได้เลยว่าจุดเริ่มต้น original เนี่ยจากที่นี่
ใช่ครับ
สุดยอด
ถ้าทุกคนได้มาแล้วได้ลอดสรีระของหลวงพ่อเนี่ยเหมือนวิชาอาคมต่างๆหรือพุทธคุณกรรมฐานบารมีของหลวงพ่อต่างๆก็จะคอยคุ้มครองลูกหลานไปด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่ครับเราเข้าสู่รายการช่วยลูกด้วย on Tour
ว้าว
แผ่นน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์หอมลายยันประยุกต์เพื่อความหอมและเฮง
ในสัปดาห์นี้ครับเรายังอยู่กับวัดที่ติดริมแม่น้ำเพราะฉะนั้นคำว่าวัดติดริมแม่น้ำเนี่ยมันมีอารยธรรมของคนมอญ
ครับผม ถูกต้อง
มีอารยธรรมของตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ใช่แล้ว
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวัดครับที่ชื่อวัดไม่เหมือนกับที่ตั้ง
เรียกได้ว่าวันนี้เราอยู่ริมแม่น้ำที่มากินแม่น้ำเอ๊ะ
แฮ่
เราอยู่ริมแม่น้ำที่มากินปลาทู
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางนาแต่ไม่ใช่บางนาตราด
ไม่ใช่บางนาตราดอ่า
วัดบางนาเพราะว่าแถวนี้มีท้องทุ่งท้องนาเยอะ
ครับ
นะตอนนี้อยู่ที่บางนาสามโคกครับซึ่งวัดบางนาสามโคกเนี่ยมีชื่อเสียงในเรื่องของเกจิอาจารย์ดังๆเลย
สุดยอดเลย
ซึ่งเกจิอาจารย์แต่ละพระองค์เนี่ยแต่ละรูปเนี่ยบางรูปไม่ได้เข้าเฝ้าในหลวง
อืม
แต่หลวงพ่อหลวงปู่ที่นี่เคยไปเฝ้าในหลวงรัชกาลที่เก้ามาแล้วครับ
และแน่นอนว่าที่นี่มีไฮไลท์เยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ
ไปครับ
วัดบางนาตั้งอยู่ที่ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหกศูนย์ สำหรับการเดินทางแนะนำว่าต้องมีรถส่วนตัวจะสะดวกกว่าแต่ถ้าไม่มีไปได้โดยการนั่งรถเมล์หนึ่งหนึ่งสามแปดไปลงสุดสายแถวหน้าตลาดสดเทศบาลปทุมธานีแล้วต่อแท็กซี่ไปที่วัดบางนาได้เลยระยะทางประมาณสองกิโลเมตรครึ่งสำหรับคนที่มีรถส่วนตัวให้ค้นหาผ่าน Google Map ได้เลยว่าวัดบางนาหลวงปู่เสงวัดบางนาสร้างขึ้นเมื่อประมาณพ.ศ. สองสามหนึ่งศูนย์ ในช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลายและตอนต้นแห่งกรุงรัตนโกสินทร์จากความศรัทธาในพระพุทธศาสนาสายเถรวาททำให้ชาวมอญพร้อมใจสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นวัดได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองสามห้าศูนย์ เดิมอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาไปทางทิศตะวันตกปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดบางนาต่อมาย้ายร่นลงไปอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อความสะดวกในการสัญจรไปมา และนี่คือไฮไลท์แรกของเราครับผม
นี่คือพระวิหารครับแต่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าพระวิหารว่าพระวิหารไงคุณผู้ชมเขาเรียกว่าปาเตีย
อืม แปลว่า
นี่ไง ปาเตีย
อ๋อ
ปาเตียก็แปลว่าที่ประดิษฐานแปลว่าวิหารแปลที่พำนักพับพิงหรือพับพาที่ประทับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีอยู่ในสถานที่นั้นๆ
เรียกได้ว่าเป็นจุดรวมของสิ่งที่คนเคารพนับถือในพื้นที่นั้นๆอ่า
ใช่เส้นปาเตียอันนี้เนี่ยก็ประดิษฐานพระพุทธรูปแล้วก็รอยพระพุทธบาทจำลองครับ
ครับ
แต่ความไฮไลท์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปาเตียที่สร้าง
อืม
ไฮไลท์อยู่ที่พระพุทธรูปที่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งครับ
เรียกได้ว่าเป็นการย้อนรอยทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์มาเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับมาครับนะครับ
ใช่ครับ โอ้
โห
และพระพุทธรูปก็ไม่ธรรมดานะพี่แจ๊ค
โห
เพราะว่าพระพุทธรูปที่ประดิษฐานเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลหรือที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปแล้วไม่ว่าจะเป็นวัดนางชี
อ่า
นะที่มีพระรูปปางป่าเลไลอยู่หนึ่งใน อี พี ที่เราพาไปกับพระพุทธรูปประจำวันเกิดของคนทั้งเจ็ดวันนั่นเอง
และนี่คือพระพุทธรูปที่ประจำคนเกิดวันพุธถูกไหมฮะ
พุธกลางคืน
พุธกลางคืนด้วยอ่า
พุธกลางคืนครับอันนี้เป็นพระพุทธรูปที่บอกว่าตั้งแต่รัชกาลที่
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะมีความนานมากแล้วก็พระอุโบสถเนี่ยหรือว่าปาเตียเนี่ยก็คือเป็นทรงเก่าแก่เอาไว้สำหรับประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเองครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบพร้อมๆกันไปอธิษฐานร่วมกันใครที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยตั้งจิตดีๆเลยแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยอยากให้คุณมาที่นี่
ครับผม
เนาะอ่ะไปครับ
ไปครับไปกราบกันครับ เหมือนที่อจพูดไปนะครับว่าวัดแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างคนไทยเชื้อสายมอญ
อืม มอญใช่ครับซึ่งมอญเนี่ยก็จะมีมอญพระประแดงมอญปทุมธานีมอญนนทบุรี
อ่า ครับ
แล้วก็ในอยู่ในรูทนี้เลยเราดูนะสถาปัตยกรรมหรือว่าการฉลุลายของเขาเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นในเรื่องของเทพธิดานางฟ้า รวมถึงการใช้ชีวิตในสมัยก่อนเห็นไหมการเทินน้ำเอาน้ำคันโทน้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ยังคงมีอยู่
ใช่
แล้วก็มีเทวดาด้วยนะ
ไหน
เนี่ยเนี่ย
โอเคมาเดี๋ยวตามมาดูตามมาดู
เทวดา มามาดูเทวดากันคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้หมดเลยครับพี่แจ๊ค
อ่า ครับ
ฝั่งนู้นจะเป็นจะเป็นเทพธิดา
อ่าเนี่ยชัดเจนเลย
ฝั่งเนี้ย อันนี้เป็นอะไร กินรี
อ่าอ๋อนี่ไงมีเป็นคลอโอเค
นี่ไงไหมขา อ่าขาเห็นไหมเป็นกินรีฝั่งนั้นจะเป็นเทวดา
โอ
อ๋อ้ ฝั่งนั้นเป็นกินนอน
อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาต
อ่าขอกลับมาครับเห็นไหมพี่แจ๊คนี่
ขอขออภัยขออภัยครับ
ฝั่งนี้ผู้ชายเป็นกินนอนเห็นไหม
อ่า
กินนอนก็จะอ้วน กินแล้วนอนไม่ใช่
เล่นเสร็จแล้วก็เดินจากไป
อะไร
ปล่อยให้ผมงงอยู่คนเดียว
ส่วนนี้ก็กินนารีเห็นไหมกินนารีก็จะเหมือนบ้านเราบ้านเรากินนารีมโนราก็จะแบบว่าใส่เป็นสังวาลปีกกระปิ้งแค่ตัวบริเวณหน้าอกแล้วข้างล่างก็เป็นปีกอันนี้เขาจะใส่ชุดเต็มองค์มีเครื่องหัวเครื่องอะไรเห็นไหม
ครับ นี่นะแปลว่าถ้าเกิดว่าเราไปช่วยด้วยออนทัวร์เนี่ยทำให้เรามีความรู้มากขึ้นผมย้ำเรื่องนะเรื่องนี้เลยนะเพราะว่าเราที่ไปวัดปกติทั่วไปเนี่ยเราแทบไม่สังเกต detail พวกนี้เลยนะ
ใช
ถึงแม้ว่าสัง่เกตเราก็จะแบบฮะคืออะไรอะ
แตะผ่านๆไปเลยไม่รู้เลยว่าคืออะไร
แต่ผ่านๆไปแปลว่าจากนี้ไปเราจะได้เห็น detail ของวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปได้แบบชัดเจนมากขึ้น
ใช่อย่างที่เราเคยพาไป วัดตอนช่วง อี พี แรกๆที่เราจะเคยบอกว่าเจดีย์ที่เขา จำลองพระธาตุมุเตามา
อ่า
ความเป็นมอญสัญลักษณ์ก็คืออะไรครับ
หงส์
นี่
สุพรรณหงส์
เสาหงส์
อ๋อนี่ไงเสาหงส์โอเค
เห็นไหม เออเพราะถ้าเราดูดูนัยยะลึกๆเราจะรู้เลยว่าเนี่ยมีความผสมผสานในพุทธเป็นมอญเป็นมอญเป็นพุทธมีเชิงสัญลักษณ์การผสมผสานกัน
และไฮไลท์ไม่ได้มีแค่ที่นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ที่เรียกว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าเป็นหลวงปู่ที่ได้เข้าเฝ้ารอเก้ามาแล้ว
อุ้ยจริงๆจริง
ไปครับสิ่งที่เป็นจุดสนใจมากๆก่อนที่เราเดินขึ้นไปหาหลวงปู่เสงเนี่ย
ๆอ่าฮะ
สะดุดตามากๆคือนี่ศาลพ่อปู่อะไว
Wyatt Wyatt
ไวทัตเทวาขออภัย
ใช่ครับพ่อปู่วยทัตเทวาหรือองค์พระวยทัตนั่นเอง
อ๋อโอเค
คือพระวยทัตเนี่ยเป็นพี่น้องกับ พระชัยมงคล คืออาจารย์ต้องเล่าก่อนว่า แต่ละวัดเนี่ยไม่ค่อยมีใครสร้างศาลพ่อพ่อวยทัตน้อยมากนะนี่อาจารย์เพิ่งเห็นนะ
ผมไม่เคยเห็นเลย
อาจารย์เพิ่งเห็นนะไม่เคยเห็นใช่ไหมคืออย่างนี้อาจารย์จะบอกว่าเจ้ากรุงพาลี
ไม่เคยเห็นเลย
มีลูกทั้งหมดสิบคน
อ๋อ
เจ้ากรุงพาลีเนี่ยผู้เป็นใหญ่ลูกแต่ละคนจะมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนดูแลไร่นา
อืม
บางคนดูแลหอทหารบางคนดูแลหอพระไตรพระชัยมงคลมีหน้าที่ดูแลบ้านเรือน
อืม อ๋อ
พระวยทัตเทวามีหน้าที่ดูแลวัดวาอาราม
อ๋อ
ใช่ลูกสิบคนจะมีหน้าที่ดูแลเหมือนกันบางคนดูแลหอแต่งงานบางคนดูแลที่เก็บคลังอาวุธบางคนดูแลไร่นาท้องทุ่งแต่เนี้ยพระวยทัตเทวาก็คือเป็นพี่น้องรู้สึกจะเป็นองค์พี่มีหน้าที่ดูแลวัดวาอารามสิ่งปลูกสร้างที่เป็นของพระพุทธศาสนา
อืม อ๋อ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราไปเล่าในมูทอล์กนะว่าสิบคนมีใครบ้างและหน้าที่เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูสิ่งอันต่อไปเลยครับนี้เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวิหารเหรอ
โอ้โห ได้ครับ เอ่อศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียน
เออจอยใช้คำว่าศาลาการประเรียนก็คือเอาไว้ทำศาสนกิจสงฆ์แต่พอหลังจากที่หลวงพ่อเสงได้มรณภาพเนี่ยก็เลยได้เอา
ครับ
พระสรีระของหลวงพ่อมาตั้งเอาไว้เพื่อให้ศิษยานุศิษย์แล้วก็ลูกหลานต่างๆเนี่ยได้กราบได้ไหว้กัน
อ่าและนี่คือสิ่งที่อยู่ด้านหลังของเรานี่คือเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของหนึ่งในเกจิอาจารย์
เนาะ ใช่ ใช่คือหลวงพ่อเสงเนี่ยจะเก่งท่านเก่งด้วยการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็วิปัสสนารวมถึงในเรื่องของคาถาอาคมคงกระพันชาตรีให้กับลูกหลาน
ขออนุญาตครับ ครับ
แล้วก็วัตถุมงคลที่มีความพิเศษของหลวงพ่อเนี่ยนะวัตถุมงคลเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน
ครับ
หนึ่งคือพญาครุฑ
อืม
สองคือหมูทองแดง ทุกคนจะงงอ้าวทำไมหมูทองแดงงงยังไง
ขอพูดถึงหมูทองแดงก่อนเลย
เอาหมูทองแดงก่อนละกันคือหมูทองแดงเนี่ย เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดด้วยความเหตุวิสัยแล้วก็ด้วยเอ่อเรียกว่าเป็นอจเชื่อว่าไม่มีเหตุความบังเอิญทุกอย่างเป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้แล้ว หมูเนี่ยมีคนน่ะในสมัยก่อนประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณผู้ชม เขาได้เอาหมูเนี่ยมาโยนแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าวัดติดริมน้ำเข้าใจไหมล่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
โยนน้องเลยตุ้มแล้วน้องก็ว่ายว่ายพยายามหนีตายเพื่อไม่ให้จมน้ำแล้วน้องก็ร้องโอ้น้อง
อืม อ๋อ
แล้วมาเกาะผักตบชวากอผักตบชวาด้านหน้า แล้วก็คนชาวบ้านเห็นก็เลยเอาขึ้นมาบริเวณหน้าวัดเลยพอน้องมาเกาะอยู่หน้าวัดก็เลยเอาขึ้นมาแล้วหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อก็เลยเลี้ยงเอาไว้
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงเอาไว้แล้วนางก็นิสัยดีนางรู้เรื่องนางรู้คุณนางจะติดกับหลวงพ่ออยู่อยู่กุฏิหลวงพ่อตลอดนะ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บวันเวลาผ่านไปจนเข้าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นางก็ตุย
อืม
พอวันที่นางตุยเนี่ยหลวงพ่อไม่อยู่หลวงพ่อไม่รู้เรื่อง
อืม
พอนางตุยชาวบ้านก็ ก็นางก็อ้วนเนาะแล้วจะทำอะไรได้ล่ะนอกจาก
อย่าบอกนะ
อืมก็เอานางไปแล่ ปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะ มีดฟันเนื้อนางไม่เข้า
เฮ้ย
จริงฟันเนื้อนางไม่เข้าอุ้ยแปลกว่ามีดลงเนื้อนางไม่เข้าก็เลยคิดว่าเป็นด้วยพุทธคุณที่อยู่กับหลวงพ่อ
โอ้ ครับ
สุดท้ายพอระหว่างนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุอัศจรรย์ก็คือในตอนที่นางตุยตอนที่นางมีชีวิตอยู่อะนางก็เป็นหมูปกติทั่วไปแต่พอนางตุยระหว่างที่เขาจะแล่เนื้อนางอะ เขี้ยวนางอะก็งอกออกมาคือเหมือนมันพุดออกมามันเหมือน
เฮ้ย
เขาก็เลยเพิ่งรู้ว่าคือหมูเขี้ยวตัน
อ๋อ
หมูเขี้ยวตันคือด้วยพุทธคุณของหมูเนี่ยมันมีเขาเรียกเหมือนมันควบคุมในฝัก
อ๋อ
คำว่าหมูเขี้ยวตันเหมือนคนดูแล้วไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วโอ้โหเนี่ยตัวพ่อตัวแม่เลยนะ
อ๋อ
เลยเป็นของพุทธคุณพอหลวงพ่อรู้หลวงพ่อก็เลยเอามาทำปลุกเสกเหมือนเอาดวงจิตว่าไอ้หมูเนี่ยมันคงกระพันมันโชคดีมันโชคดีตั้งแต่วันแรกที่มันมีชีวิตอยู่รอด
อืม
แล้วมันเป็นคงกระพันก็เลยมาเป็นหมูทองแดงหรือหมูมหาโชคลาภเป็นของเป็นเครื่องของอะไรนะวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังประจำของวัดบางนาสองก็คือพญาครุฑ
โอ้โห
พญาครุฑหลวงพ่อเนี่ย
นี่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 มาดูตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่นี่พญาครุฑอามาให้ดูให้ดูให้ได้ให้คุณผู้ชมดู
ขออนุญาตนะครับ
เนี่ย
อืม
พญาครุฑเนี่ยเหมือนเป็นเทวดาที่ที่ประจำตัวหลวงพ่อเลยเป็นเทวดาที่คอยปกปักรักษาเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เข้าไปในวังในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้า
อืม
แล้วก็ไปขอทูลอนุญาตว่าขอสร้างพญาครุฑเพราะพญาครุฑที่เป็นตราราชการไงตราในหลวง
อืม
พอขออนุญาตเสร็จปุ๊บก็เลยมาเริ่มมาทำเขาก็เลยมีความเชื่อว่าพญาครุฑเนี่ยเป็นเครื่องรางของขลังแล้วก็เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นเทวาที่ประจำตัวหลวงพ่อ
เขาพูดกันว่าเขาถึงขั้นใช้คำว่าเป็นหลวงพ่อเนี่ยมีญาณของพญาครุฑ
ใช่
อ๋อ
ใช่เหมือนท่านมีญาณพญาครุฑเหมือนเหมือนเป็นดวงจิตเหมือนเป็น นั่นแหละเหมือนเป็นที่เรารู้จักกันว่ามีบุญสัมพันธ์กับพญาครุฑเลยมาอยู่กับท่าน
และที่สำคัญคือตามข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าหลวงปู่เสงเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเจ้าตำรับพญาครุฑองค์แรกของประเทศไทยเลยนะ
ถูกต้องเป็นคนที่คิดค้นในการที่จะ ทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับพญาครุฑขึ้นมาแล้ววัดอื่นๆก็ไปทำไปทำเพิ่มไปทำเพิ่ม
เรียกได้ว่าเราเราสามารถเคลมได้ซึ่งคำว่าเราเนี่ยคำว่าเราเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสองคนหมายถึงว่าเป็นข้อมูลที่คนพูดกันอยู่แล้วว่า
ทางวัดด้วย
พูดกันอยู่แล้วว่าเขาเคลมได้เลยว่าจุดเริ่มต้น original เนี่ยจากที่นี่
ใช่ครับ
สุดยอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ย อาคม หรือว่าวิชาของท่านเนี่ยจะติดตัวท่านตลอด
ครับ
เวลาที่ท่านมรณภาพไปเนี่ยเขาเลยยังเก็บสรีระเพื่อให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้และให้ลูกหลานได้มาแบบเหมือนกับ ถ้าได้ถ้าทุกคนได้มาแล้วได้ลอดสรีระของหลวงพ่อเนี่ยเหมือนวิชาอาคมต่างๆหรือพุทธคุณกรรมฐานบารมีของหลวงพ่อต่างๆก็จะคอยคุ้มครองลูกหลานไปด้วย
อืม เรามองว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด
อ่ะถูกต้องครับ
เนาะ เพราะฉะนั้นลักษณะวิธีการเดินลอดเนี่ยก็จะเป็นโลงที่อ่ะลองขยับมาให้ทางผู้ชมดูทางนี้ว่า
อ่ะมาดู
เป็นการตั้ง โลงแล้วก็มีร่างของหลวงปู่เสง
ใช่ครับ
ซึ่งไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ถูกต้องถูกต้องใช่
อยู่ในโลงแก้วแล้วก็เราเดินลอดเวลาที่เราเดินลอดเนี่ยเดินเข้าทางไหนครับ
ลอดก็คือครับ เดินทางปลายเท้าครับนี่เลยเขาจะมีช่องเลยเขาทำไว้ให้ลอดเลยนะ
อ่า
เพราะว่าคนไหนที่เขามาลอดแล้วเนี่ยก็เกิดความเป็นสิริมงคลชีวิตบางคนลอดไปแล้วเขาบอกว่าอุ้ยบารมีหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อคอยคุ้มครองรวมถึงบารมีของพ่อพญาครุฑคอยคุ้มครองเหมือนฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว
อ๋อ
อยู่ในปีกของท่านแล้ว
เวลาที่เราเดินลอดเนี่ยเราลอดกี่ครั้งครับหนึ่งครั้งหรือสามรอบหรือยังไง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้รอดสามรอบก็ได้หนึ่งรอบก็ได้แต่อจอจจะรอดแค่ครั้งเดียวแล้วตั้งจิตให้มั่นคงเลยคือผ่านรอบเดียวเลย
อ่า ตอนที่เราตั้งจิตระหว่างเดินผ่านเนี่ยเราเราควรมีบทสวดหรืออะไรยังไงฮะ
อย่างนี้ครับให้ใช้บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็คือให้ยืนก่อนไม่ใช่ให้สวดระหว่างทำไมให้ยืนและตั้งตั้งนะโมสามจบพุทธัง ไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิและก็อธิษฐานนะขอบารมีของหลวงพ่อเสง
อืม
บารมีของเทวดาพญาครุฑ
ครับ
ที่ปกปักรักษาพระอารามแห่งนี้เทวดาที่รักษาพระสรีระของหลวงพ่อเสงคุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าฝากตัวเป็นศิษย์
อืม
ขอให้ท่านคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงพ้นจากทุกข์โศกโรคภัยต่างๆแล้วก็เด็ดขาดเลยนะลมมาฟุบเลย
Amazing มาก
แล้วก็เดินฟุบรอดเลยครั้งเดียวเลย
เดี๋ยวนะที่บอกว่า Amazing มากเนี่ยเพราะว่าเวลาตอนที่เราถ่ายทำกันอยู่เนี่ยมันร้อนตับแตกแบบสุดๆเลยวันนี้เราถ่ายสองเทปที่เป็นเทปที่สองมันร้อนแบบไม่มีลมเลยแต่เนี้ยพอตอนที่เราพูดถึงท่านปุ๊บเนี่ย
แล้วเราก็ พูดพูดพูดถึง
เอ่อพูดถึงองค์พ่อพญาครุฑเนี่ยลมมาแรงมากเลยตอนเนี้ย
พ่อพญาครุฑ ลมลูกหอบใหญ่มาเลย
แปลกใจมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขอพรแล้วเดินลอดกันดีกว่าครับ
ไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ที่วัดบางนาสามโคกปทุมธานีครับ
ครับตอนนี้อย่างตะกี้นี้ที่เราพากราบไหว้หลวงพ่อเสงหรือหลวงปู่เสงเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาขอบารมีของหลวงพ่อเสงพญาหมูทองแดงรวมถึงพ่อพญาครุฑและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับว่าหากได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบางนาแห่งนี้แล้วท่านอยากจะให้มากราบไหว้อะไรและขอพรในเรื่องไหนขอบารมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหลวงพ่อเสงเทวดาทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาพระสรีระของหลวงพ่อเสงนะครับโปรดเปิดทางเปิดแสงสว่างขออนุญาตหลวงพ่อปฏิทินนะครับผ่านไพ่สามใบในไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับว่า
ครับ
มากราบมาไหว้ที่นี่ควรจะมากราบสักการะสิ่งไหนไหว้องค์ไหนนะครับ
ครับ
หรือมาขอพรในเรื่องไหนนะครับ โอ้ความหมายดีมาก
โอ้โห
ความหมายดีมากหนึ่งเลยนะครับเรื่องการเป็นอยู่ เรื่องการเป็นอยู่เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยอ่ะเอาจอบอกก่อน
ได้ไพ่อะไรครับ
ไพ่ใบแรกครับได้ไพ่พระวิษณุนารายณ์ไพ่ใบที่สองครับได้ไพ่พระสทาศิวะ ไพ่ใบที่สามได้ไพ่พระเกศครับไพ่สามใบนี้มีนัยยะนะครับหนึ่งอย่างเลยคือเรื่องของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาในวัดแห่งนี้
อืม
ไพ่ของพระนารายณ์หมายถึงเทวดาที่ปกปักรักษาแห่งนี้สองไพ่พระสทาศิวะหมายถึงการ เพียบพร้อมความสมดุล
อุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์คือพระศิพระสทาศิวะเนี่ยเป็นพระศิวะปางใหญ่ มีทั้งการเกิดการรักษาการทำลายการปลดปล่อยและการรักษาความสมดุล
อืม
เรื่องของไพ่พระเกศคือให้มาอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำ
อืม เฮ้ยขนลุกอีกแล้วครับท่าน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำที่ที่อยู่ริมน้ำคุณผู้ชม นั่นคือ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
อุ๊ยไม่บอกเหรอ
ยังไม่บอก
เอาล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำขอพรอะไรแล้วพระนารายณ์ ทรง อ่ะรู้เรื่องคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมอ่ะตกลงอ่านไพ่อะไรยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามจนจบรายการแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าในสิ่งที่ต้องมาอธิษฐานที่เนี่ยคืออะไรนัยยะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกผ่านไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ
ครับ นี่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์เหมือนกันที่อยู่ด้านหน้าครับผม
ต้องมากราบครับเพราะว่าด้านด้านบนตะกี้ที่เราลงมาเนี่ยด้านบนอาคารศาลาการประเรียนเนี่ยคือที่ ประดิษฐานเนาะพระสรีระของ
หลวงปู่เสง
หลวงพ่อสิงห์
ครับ
นะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยแน่นอนล่ะก็ต้องมีองค์พ่อพญาครุฑที่ประจำรักษาและคุ้มครองดูแลเหมือนเป็นเทวดาประจำองค์เทวดาที่คุ้มครองวัดนี่คือองค์พ่อพญาครุฑในตำนาน
แต่อจบอกว่าพญาครุฑองค์นี้ แตกต่างจากพญาครุฑองค์อื่นๆตรงไหนครับ
อ๋อ อย่างนี้คุณผู้ชมอจจะบอกว่าพญาครุฑโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีปีก
อ่าฮะ
แล้วหางด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตนะหางเหมือนรำรำแพนนกยูงเนี่ยหางเนี่ยจะตกลงนั่นหมายถึงว่าประทับอยู่ไม่ไปไหนเพื่อมาสักการะ
อ๋อ
แต่เนี่ยหางเนี่ยตั้งขึ้นนั่นหมายว่าพร้อมทะยานพร้อมออกไป
อ๋อเดี๋ยวตามมาดูครับมา
อ่ะมาเดินดูนะ
อ๋อเป็น detail นี้
เห็นไหม ปกติหางเนี่ยจะตกลงมาแล้วแผ่ไปดูพญาครุฑที่บ้านคุณนะหรือว่ารูปพญาครุฑหางเนี่ยจะตกลงมาแล้วก็เป็นอย่างนี้แต่เนี่ยหางแผ่พลุคือเตรียมพลุเตรียมเตรียม
อ๋อ อ๋อ เป็นท่าตั้งเตรียมพร้อมออก
ตั้งเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยออกศึก ออกศึกหรือแม้แต่เป็นเงินทำไมถึงต้องให้บูชาพญาครุฑเงินเราทุกอย่างมีพญาครุฑหมดเพราะฉะนั้นพ่อพญาครุฑเปรียบเสมือนเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของเงินตราประจำประเทศ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณอยากมีเงินคุณมาขอพ่อพญาครุฑพ่อพญาครุฑ คือถ้าไม่มีพ่อพญาครุฑแปลว่าเงินนั้นเป็นของปลอม
ถูก
เงินทุกใบต้องมีพ่อพญาครุฑมาขอบารมีแล้วพ่อพญาครุฑเป็นผู้ทรงอำนาจมากที่สุด เป็นผู้มีฤทธิ์สูงอย่างที่อจเคยเล่าไปแล้วในมูทอล์กให้ไปติดตามดูนะว่าบารมีท่านสูงขนาดไหน
อืม และเดี๋ยวที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่องค์ไฮไลท์องค์เดียวแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูองค์ที่เป็น original
ใช่ครับ
ที่คุณห้ามพลาดนะและที่สำคัญคือถ้าคุณตามช่วยด้วยออนทัวร์มาเนี่ยคุณจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าถ้าเกิดคุณผ่านไปผ่านมาปกติทั่วไปโดยที่ไม่รู้ข้อมูลเนี่ย
ใช่ ใช่
จะมองไม่เห็นองค์นี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับอยู่ริมน้ำครับไปครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผมบอกเลยว่านี่คือไฮไลท์ที่ถ้าไม่บอกไม่มีทางรู้เด็ดขาด
จริงๆครับด้านหลังคือพ่อพญาครุฑนะครับและพ่อพญาครุฑเนี่ยมีพระนามว่าองค์มหาราชสุบรรณชินวโร ซึ่งเป็นพญาครุฑองค์แรกดั้งเดิมเก่าแก่มีพลังงานที่ดีมากท่านพ่อมีทั้งความดุมีทั้งอำนาจมีทั้งความเมตตาและพร้อมประทานทรัพย์ให้กับลูกหลานที่ศรัทธาและบูชาท่านจริง
เรียกได้ว่าพลังงานดีมากๆ ตามรอยช่วยด้วยออนทัวร์มาแล้วมาที่จุดนี้นะมีบทสวดทุกอย่างพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วเหลือแค่คุณมาทำบุญทำทานที่วัดแล้วค่อยมาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดกันครับเดี๋ยวเราไปขอพรกันครับ
ครับ
และนี่คือวัดบางนาที่ไม่ได้อยู่บางนาครับ
ความมหัศจรรย์นะครับของเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อเสงครับไม่ว่าจะเป็นพ่อพญาครุฑไม่ว่าจะเป็นหมูทองแดงนะ
ครับ ครับ
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดนะครับที่รอการพิสูจน์และอยากให้คุณได้มากราบไหว้ครับ
อืมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดที่ซ่อนตัวอยู่แบบที่ทุกคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้จัก
นะฮะ ถูกต้อง
แต่แนะนำเลยนะดู อี พี นี้แล้วอยากให้มาตามรอยเพราะว่า
ครับ
ไม่ต้องบอกเลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของของขลังด้านพญาครุฑเรียกว่าเป็น original เลยคุณอาจจะเคยรู้หรืออาจจะไม่เคยรู้มาก่อนยังไงกลับมาการกลับมาที่จุดเริ่มต้นเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนและอยู่ด้านหลังของเราเราปิดจบกันด้วยหมูของเรา
ใช่ครับ ครับผม หมูทองแดงนั่นเองอย่างที่พี่แจ๊คบอกไปนะว่า
ใช่
วันนี้ในช่วงที่เราเปิดไพ่ก็เด่นชัดไปแล้วว่าพ่อพญาครุฑยังทรงพระลานุภาพและยังสถิตคุ้มครองลูกหลานลูกศิษย์ของหลวงพ่อเสงแห่งนี้ให้คุณรีบมากราบขอบารมีท่านพ่อท่านพ่อกำลังอาจรอคุณอยู่ก็ได้ครับ
ใช่ ครับผมแล้วอจอติดตามไปช่องไหนบ้างครับ
ในเพจเทวดาพาเที่ยวกับการเปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ครับ
และช่วยลูกด้วยทุกๆคอนเทนต์ไม่ไม่ว่าจะเป็นช่วยลูกด้วย on tour ช่วยลูกด้วยมูทอล์กช่วยลูกด้วยไลฟ์และคอนเทนต์อื่นที่จะตามมาในอนาคตของช่องแจ็คจารุพงศ์สตูดิโอนะครับสวัสดีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ขอบารมีหลวงพ่อเสงนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาที่เนรมิตอธิษฐานไพ่นะครับว่าการที่ให้ไปกราบองค์พ่อพญาครุฑองค์เก่าที่อยู่ริมน้ำใช่หรือไม่ครับ โอ้โห ขึ้นไพ่พระศรีสแลงแงนครับความหมายของไพ่ก็คือเทวดาที่ประจำตัวเทวดาที่รักษา ตัว ก็คือเทวดาที่อยู่กับหลวงพ่อนั่นแหละเพราะหลวงพ่อเป็นคนสร้างพญาครุฑขึ้นมา
สุด
ตกลงว่าเฉลยเลยใช่ไหม
เฉลยไปเลย
ให้ไปกราบพญาครุฑนะครับแต่ไม่ใช่องค์พ่อพญาครุฑที่อยู่ตรงนี้นะเป็นองค์พ่อพญาครุฑที่เป็นองค์เก่าที่อยู่ริมน้ำข้างๆกับเจ้าแม่กวนอิม
ถ้าคุณชอบคลิปชอบเนื้อหาและสถานที่ที่ช่วยด้วยออนทัวร์พาไปอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง
เพจ Facebook นะครับช่วยลูกด้วยนะครับและการไลฟ์เปิดไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์ทุกวันจันทร์เวลาสามทุ่มตรงครับ
และคลิปใหม่ของช่วยด้วยออนทัวร์ทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามเลยครับ